ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว ระบบโซล่าเซลล์ off grid นะฮะเป็นระบบ 12 โวลต์ 2 กิโลวัตต์ที่ผมใช้งานนะครับ ก็ผมได้ทดลอง ประกอบชุดโซล่าเซลล์ off grid ขึ้นมาใช้งานชุดหนึ่งนะฮะเป็นระบบ 12 โวลต์ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมา พูดถึงว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็หลังจากที่ ทดสอบใช้งานมาประมาณ 1 เดือนนะฮะประมาณ 1 เดือน นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นชุดแผงที่ใช้ชาร์จระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็เป็น แผง mono half cell ตัวนี้นะฮะ ยี่ห้อนากีต้าสเปคมันเขาเขียนว่า 380 วัตต์ max นะครับ แต่ว่าสเปค ต่อเนื่องเนี่ยก็อยู่ที่ 340 วัตต์จำนวน 2 แผงนะครับ อนุกรมกัน ลงไปเข้า MPPT 60 แอมป์ข้างล่างนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นแผงที่ใช้อยู่ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแผง amorphous ทั้งหมด 6 แผงตัวนี้ใช้ชาร์จแบตลิเธียมระบบ 48 โวลต์ นะครับ แล้วก็มี 2 แผงนู้นเป็นแผงมือ2นะฮะเป็นแผงโพลี ซันเทค 280 วัตต์ 2 แผงนะฮะอันนู้นก็ใช้ชาร์จแบตลิเธียม นะครับ แล้วก็มีข้างบน สองแผงนะเป็นแผง mono 350 วัตต์นะฮะจำนวน 2 แผง ก็ แผงชุดนี้จะใช้ ระบบ on grid ด้วย แล้วก็ระบบ off grid UPS นะครับ ถ้าไฟดับ ก็จะสลับไปใช้ชาร์จแบตของ UPS เพื่อใช้งานนะ ถ้าไฟไม่ดับ ก็จะใช้ run on grid นะสำหรับแผงชุดบนนู้นนะครับ ก็แผงก็มีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปดูที่ระบบนะครับ มีอะไรบ้างคลิปนี้ก็จะพูดถึงระบบ 12 โวลต์เป็นหลักนะ ส่วนระบบอื่นๆก็จะพูดถึงโดยคร่าวๆมีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาเหมือนกันว่าให้อัปเดต ระบบโซลาร์เซลล์ให้ที่ใช้งานให้ดูหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยว จะพูดถึงโดยคร่าวๆ แต่จะเน้นระบบ 12 เป็นหลักนะฮะ ให้ดูท้องฟ้าวันนี้ก่อนนะ วันนี้ มัน แดดออกไม่เต็มที่นะ มีเมฆนะครับ มีแดดอ่อนๆสำหรับวันนี้นะ นะครับ เดี๋ยวไปดูระบบชาร์จด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง ครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงเรื่องระบบ 12 โวลต์ ก็มาดูระบบที่ผมใช้งานโดยคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดแรกเลยนะ ที่เริ่มใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะฮะเริ่มจากตัว UPS นะครับเป็นระบบ 48 โวลต์ตัวใหญ่นะ ระบบ 48 โวลต์ตัวนี้ใช้ แผง โมโน 350 วัตต์ 2 แผงที่อยู่ด้านบน นะครับซึ่งระบบนี้ออกแบบไว้เป็นระบบอัตโนมัตินะฮะทำงานอัตโนมัติ อัตโนมัติยังไงนะครับก็ระบบ ตัวนี้เป็น on grid อันนี้เป็น off grid นะฮะ ระบบ on off grid ทำงานร่วมกันนะครับซึ่งโดยปกติถ้ามีไฟฟ้าเนี่ย ตัวอินเวอร์เตอร์ on grid จะทำงานก็คือเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาผลิตไฟนะครับซึ่งตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ตัว on grid ก็ run อยู่นะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์จากตรงนี้แล้วกันไม่ค่อยมีแดดนะฮะสองแผงอยู่ที่ประมาณ200กว่าวัตต์ นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็เป็นยี่ห้อ Apple Green นะฮะสเปค 2,000 วัตต์ แต่ run แค่2แผงนะฮะ ตัวนี้ทำงาน ถ้าในสภาวะปกติที่มีไฟฟ้านะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ จะถูกตั้งเวลาทำงานนะฮะ ทำงานตอน 8 โมงเช้านะครับโดยมี โมดูล S on off ตัวนี้ ตั้งเวลาปิดเปิดทางฝั่ง AC นะครับแล้วก็ timer ตัวนี้ตั้งเวลาปิดเปิดทางฝั่ง DC ซึ่งจะไปควบคุม ตัวรีเลย์สลับแผงด้วยนะครับ ส่วนชุด off grid เนี่ยนะฮะ จะเป็นเอาไว้ standby นะครับ UPS standby ก็ ถ้าไฟไม่ดับนะฮะมันก็บายพาสเอาไฟฟ้าออกไปจ่ายอุปกรณ์ ก็มีพวกคอมพิวเตอร์นะครับ พลังงานที่ใช้ก็เป็นแบตเตอรี่นะลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้นะฮะชุดนี้20 แอมป์นะครับ48 โวลต์ ใช้ PWM Charger นะครับ2ตัวในการชาร์จนะชาร์จแยก24 โวลต์2ชุดนะครับก็จะมีการ เนี่ย1ชุดคือโมดูลฝั่งนู้นนะฮะ ซีกนู้นนะครับใช้ charger 1ตัวแล้วก็ฝั่งเนี้ย8ก้อนเนี้ยใช้ charger อีก1ตัวนะครับก็แยกชาร์จเพราะว่ามันเป็นระบบ48โวลต์ ผมไม่ได้ใช้ MPPT เพราะว่ามัน ระบบ off grid เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ใช้งานถ้าไฟไม่ดับเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้งานนอกจากไฟดับถึงจะ ได้ใช้งานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของระบบหน่อยหนึ่ง ณตอนนี้ใช่ไหมฮะ ตัว on grid มันทำงานอยู่ ถ้าไฟดับนะครับ ถ้าไฟดับผมจำลองนะ ถ้าไฟดับ ใช่ไหมฮะไอตัวเนี้ย timer เนี่ยมันก็จะไม่มี การจ่ายไฟออกมานะครับ ซึ่ง ตัว timer เนี่ยมันจะจ่ายไฟไปควบคุมตัวชุดรีเลย์ชุดนี้นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการสลับแผงว่า จะให้ ไฟแผงวิ่งไปเข้าที่ อินเวอร์เตอร์ on grid หรือว่าวิ่งไปเข้าที่ charger นะครับ ซึ่งถ้ามีไฟฟ้าเนี่ย ชุดรีเลย์ชุดนี้มันจะสลับแผงวิ่งไปเข้าที่ชุดอินเวอร์เตอร์ on grid นะครับ แต่ว่าถ้าไฟดับ มันจะสลับแผง ก็จะสลับอัตโนมัตินะ เข้ามาที่ charger เพื่อชาร์จแบต นะครับ เพื่อชาร์จแบตของ UPS UPS ก็จะตัดการทำงานจ่ายไฟออกมานะฮะเพื่อมาสำรองใน เวลาไฟดับผมจะลองให้ดูนะ ผม จะปิด ซึ่งมันจะมีสวิตช์ตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าใช่เปล่า น่าจะใช่ นี่นะฮะ ตอนนี้ไฟดับนะครับ timer ดับไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ระบบแผงสลับแล้วนะ เห็นไหมฮะ สลับมาเข้าที่ charger แล้วนะฮะ charger กำลังชาร์จแบตเห็นไหมครับ มีกระแสไหล นะครับ ส่วนไฟดับทั้งหมดเนี่ยตัว UPS ก็จะดับด้วย อันนี้เป็นปลั๊ก UPS นะUPS ดับด้วยนะฮะ ก็ UPS ก็จะตัด ระบบไฟฟ้านะครับ มาทำหน้าที่เป็นอินเวอร์เตอร์จ่ายไฟให้ระบบคอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับ ตอนนี้ UPS จ่ายไฟออกไปและมีการกินกระแสทาง DC อยู่ประมาณ 2 แอมป์ ประมาณนี้นะฮะ ตัวอินเวอร์เตอร์ on grid เห็นไหมครับ หยุดทำงาน เพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้า ถ้าไฟดับมันจะไม่มีไฟฟ้า ตัว on grid ก็ไม่สามารถทำงานได้ ผมก็ออกแบบระบบให้มันสลับมา ใช้ off grid นะฮะ ไปชาร์จแบตใช้งานจาก off grid นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะฮะที่ผมใช้งานก็จะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ บางทีผมเปิดคอมพิวเตอร์ ทำงาน ตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนี้ถ้ามันไฟดับเนี่ยนะครับ งานมันก็จะเสียหาย แต่ว่า ผมติดตั้งชุดนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ผมสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง นะฮะ คือดับก็ดับไปนะครับ ไฟดับก็ดับไป เพราะว่ามีระบบ โซลาร์เซลล์ตัวนี้จ่ายไฟแทนนะครับประมาณนี้ ถ้าไฟกลับมานะฮะไฟฟ้ากลับมานะครับ ไฟฟ้ากลับมา นะฮะระบบสลับกลับแล้วนะครับ มา run on grid เหมือนเดิม เห็นไหม ตอนนี้ on grid กลับมาผลิตไฟแล้ว นะครับ ถ้าไฟดับ นะฮะไฟดับระบบสลับมาชาร์จแบต On grid ก็หยุดการทำงานนะครับ อันนี้ผมจำลองให้ดูนะ ไฟไม่ได้ดับ จำลองว่าไฟดับโดยการปิดสวิตช์นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับชุดนี้ คร่าวๆนะฮะ ส่วนชุดสลับแผงนี้ออกแบบขึ้นมาเองนะครับ ก็ไม่ได้มีขายนะ แล้วก็ไม่ได้ทำขายนะครับ ผมออกแบบเพื่อเอามาใช้งานกับชุดโซล่าเซลล์ของผมนะฮะเป็นรีเลย์สลับแผงมีชุดรีเลย์ทั้งหมด 4 ตัวนะฮะทำหน้าที่ในการสลับ ว่าจะให้ไฟแผงจ่ายไปที่ on grid หรือจ่ายมาที่ charger นะครับ ก็ชุดนี้ทำงานอัตโนมัตินะ ถ้าในสภาวะปกตินะครับ on grid ก็จะทำงานตอน8โมงเช้าปิดตอน5โมงเย็นประมาณ5โมงเย็นที่ผมตั้งไว้ หน้านี้ก็คือ5โมงครึ่งนะฮะประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปดู อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกที่ใช้งานนะ ครับทีนี้มาดูชุดหลักที่ใช้งานอยู่นะครับ ต้องแยกเป็นส่วนๆนะ เพราะว่ามันมีหลายชุด มีทั้ง on grid และ off grid นะฮะ ก็ไล่จากฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ ตัวนี้ MPPT 30 แอมป์ แผง Suntech มือ2 280 วัตต์ อนุกรมกัน 2 แผงนะครับ ตัวนี้ใช้ชาร์จแบตลิเธียมฟอสเฟต 32650 โมดูลนี้นะครับ เป็น โมดูล 48 โวลต์48 โวลต์ 20 แอมป์นะตัวนี้นะ อันนี้ 3 ปีแล้วแบตก้อนนี้นะครับ ก็ยัง ใช้งานได้ดีนะ ยังเก็บไฟได้ดี ก็ ชาร์จจาก MPPT ตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะทำแยก คือทำสลับ ไว้ 2 ชุดนะจะมี MPPT ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เอาลงมาชาร์จแบต ก้อนนี้นะฮะ แบต ลิเธียม NMC 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ก็เวลาไอ้แบตก้อนนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะ เวลาจะชาร์จ สมมติว่าใช้งานจนมันหมดเวลาจะชาร์จก็จะสลับสวิตช์ตัวนี้ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมาจ่ายเอาแผงมาจ่ายเข้าที่ MPPT ตัวนี้นะฮะ ก็จะชาร์จลงแบตก้อนนี้นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ 1.8 แอมป์ตอนนี้นะ ตอนนี้ชาร์จลงแบตก้อนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่โดยหลักแล้วก็ จะใช้ชาร์จแบต ก้อนนี้ ซะส่วนใหญ่เพราะว่า แบตก้อนนี้ใช้งานทุกวันนะครับ ก็สลับสวิตช์อยู่ด้านบน พอสลับสวิตช์ด้านบนก็จะมาเข้า charger ตัวนี้นะครับ อันนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ100วัตต์90วัตต์ อันนี้ไม่มีแดดนะอันนี้ชุดนี้เนาะ นะครับ ถัดมา ตัวนี้นะฮะ MPPT Power MR นะครับ ตัวนี้ แผงที่ใช้คือ Amorphous 6 แผงนะขนานหมดเลยนะฮะ ขนานหมดเลยนะครับมีแรงดันของแผงอยู่ที่ประมาณ80โวลต์ นะครับชาร์จลงแบตลิเธียมฟอสเฟตโมดูล48โวลต์80แอมป์ชุดนี้นะครับ ใช้ชาร์จลงแบตชุดนี้นะ ถัดมานะครับ MPPT ตัวนี้นะครับ แผง ก็คือแผง mono half cell 340 วัตต์ จำนวน2แผงอนุกรมกันนะครับ ตัวนี้จะใช้ชาร์จแบตโมดูลนี้ แบต12 โวลต์นะฮะโมดูลนี้ที่จะพูดถึง ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวหรือเปล่ายาวอาจจะต้องยกไปตอนหน้านะครับ โมดูลนี้12 โวลต์210 แอมป์นะครับมันมีทั้งหมด8ก้อนนะแต่ว่า มันจะขนานกัน2ก้อน2ก้อน2ก้อน นะครับเป็น4ชุดแล้วนำมาอนุกรมกันเป็น12โวลต์นะครับสำหรับชุดนี้นะ ส่วน ที่ใช้งานอยู่หลักๆนะครับก็จะมี2ก้อนก้อนนี้กับก้อนนี้ อนุกรมกันนะ เอ้ยขออภัยไม่อนุกรมจับขนานกันนะครับถ้าอนุกรมกันจะเป็น96โวลต์เนาะจับขนานกันนะ ก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ ขนานกันแล้วก็ต่อเข้าไอตัวนี้จะเป็น Inverter Off Grid นะฮะ48โวลต์ 1,500 วัตต์ตัวนี้นะแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าก็ยังต่อไฟเข้าอยู่ นะครับเอาไว้เผื่อสำรองใช้นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะฮะต่อมาเข้าที่ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ off grid นะฮะ48โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเองนะหม้อแปลง UPS จริงๆมันจ่ายได้เยอะกว่า 3,000 วัตต์นะหม้อแปลงมันได้ถึง 5-6,000 วัตต์แต่ว่าตัวบอร์ดมันแค่12 MOSFET นะฮะ ก็เลย ตีสเปคไว้ว่าแค่ 3,000 วัตต์นะฮะก็ใช้เกินนี้บอร์ดอาจจะไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ เป็นระบบ off grid ประมาณนี้แต่ว่า ตอนนี้ก็โดยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้งานที่ใช้งานเป็นหลักก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับ อินเวอร์เตอร์ on grid run จากแบตเตอรี่นะครับก็ตัวนี้ตั้งเวลาทำงานอยู่ที่ 2 โมงครึ่งนะ2 โมง 2 โมงครึ่งบ่าย 2 โมงครึ่ง นะครับตั้งกำลังวัตต์อยู่ที่450 วัตต์นะฮะมันก็จะ run ได้อยู่ถึงประมาณสัก ถ้าวันไหนแดดดีๆชาร์จแบตเต็มๆก็อยู่ประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะได้อยู่วันหนึ่งประมาณ3 หน่วยถึง 4 หน่วยนะ ถ้าแดดดีๆเนี่ยก็เกือบ 4 หน่วย อย่างเมื่อวานเนี่ยแดดดีหน่อยก็ได้มา 3.5 หน่วย อันนี้ยังไม่ได้ reset นะของเมื่อวาน ประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยมีการต่อไปใช้อย่างอื่นด้วยนะครับแบตโมดูลเนี่ยที่ขนานกันอยู่เนี่ยก็เอาไปใช้กับ เครื่องมือช่างตรงนี้นะฮะpower supply นะครับเนี่ย ต่อมาใช้งาน power supply เอาไว้ test งานซ่อมพวก grid tie inverter ด้วยนะครับตัวเนี้ยใช้ไฟจากแบตเตอรี่ โมดูล 48 โวลต์ ที่ ทั้งสองโมดูลเนี้ยนะครับ ส่วนโมดูลนี้ 48 โวลต์ 20 แอมป์ก็นี่นะฮะลากสายไปใช้งานกับ power supply ตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ power supply ตัวนี้ก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีแรงดันอยู่ที่ 55 โวลต์นะ ส่วนตัวนี้เอาไฟจาก power supply มาผ่านตัว boost converter เพื่อ boost แรงดันขึ้นไปอยู่ที่ 65 โวลต์นะครับ power supply ในงานซ่อมเอาไว้ test งานซ่อมนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยใช้ไฟจาก ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เวลาผมซ่อมอินเวอร์เตอร์ on grid test อินเวอร์เตอร์ on grid นะฮะ ไฟที่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะดัน เข้าระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะก็คือเรา test งานซ่อมแล้วก็ได้ผลิตไฟด้วยนะครับ เพราะว่ามันมาจากแบตเตอรี่นะมาจากแบตเตอรี่ นะครับ อินเวอร์เตอร์ on grid ตัวนี้ก็มันสามารถ ทำงานจากแบตเตอรี่ได้นะฮะแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราอยู่ที่การตั้งค่านะ ประมาณนั้น นะครับ ส่วนตอนนี้ระบบ off grid ที่ใช้งานอยู่ ก็คือระบบ 12 โวลต์ที่ผมจะพูดถึงนะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าตั้งแต่เริ่มใช้งานระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยผมเล่นระบบ 48 โวลต์ทั้งหมดเลยนะ ไม่มีระบบ 24 โวลต์และ 12 โวลต์ไม่เคยเล่นนะฮะ เคยเอามาทดสอบมาทดลองเนี่ยเคย แต่ว่าใช้งานเนี่ยใช้ 48 โวลต์ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยว่าตัวนี้ 48 48 ตัวนี้ก็ 48 นะ แต่ตัวนี้ทำเป็นชุด portable นะฮะ เอาไว้เคลื่อนย้ายใช้กับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ถ้าอยู่บ้านเนี่ยผมต่อไปใช้กับ power supply เนี่ยโดยการเสียบเข้าไปที่XT90 ตัวเนี้ยนะ เดินสายไปนี่นะ ไปที่ power supply แต่ว่า เวลาผมออกไปที่ไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ยผมยกโมดูลเนี้ยไปกับอินเวอร์เตอร์ชุดนี้ อินเวอร์เตอร์ชุดนี้เป็น 48 โวลต์ 800 วัตต์นะครับ นี่นะฮะ 48 โวลต์ 800 วัตต์ ก็เอาไปใช้แคมปิ้ง มีไฟให้ใช้งานได้ราวๆ1หน่วยนะ 48 โวลต์ 20 แอมป์ก็ หนึ่งคืนเนี่ยสบายๆเลยเปิดพัดลม 2-3 ตัวนะบางทีไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆเนี่ย นะฮะก็แชร์ไฟไปตามเต็นท์ต่างๆนะชาร์จมือถือเปิดพัดลมเนี่ยหนึ่งคืนไฟแสงสว่างด้วย1หน่วย ถึงเช้าเนี่ยก็ อยู่ได้ถึงเช้าแหละนะครับเท่าที่เคยทดสอบเคยใช้งานมานะแต่ตอนนี้ ประกอบตัวนี้ขึ้นมานะฮะก็เอามาทดแทนโมดูลนั่นแหละ ระบบ Portable 12 โวลต์ 2 กิโลวัตต์นะชุดนี้ ใช้ได้2หน่วย นะครับก็ ทำเป็น โมดูลแบบนี้เลย ซึ่งมันเล็กกว่าชุดนั้นนะเล็กกว่าชุด48ตัวนั้นนะครับ มีอินเวอร์เตอร์เกาะอยู่ด้านหลังนี้ ซึ่งในตอนเนี้ยคือถ้าไม่ได้แคมปิ้งไม่ได้ไปไหนเนี่ยผมก็เอาใช้งานจริงๆนะครับใช้งานมาประมาณ1เดือนแล้ว ใช้ ระบบไฟ ในห้องนอนนะมีหลายอย่างนะ เนี่ยแต่ตอนเนี้ยนะครับคือตอนนี้อินเวอร์เตอร์มันเปิดอยู่ถ้าผมกดสวิตช์เพื่อจ่ายไฟออกมาอย่างนี้ครับ จากจ่ายมาเข้า ATS นะฮะ ATS ทำงานสลับแล้ว พอสลับปุ๊บเนี่ย ไฟทั้งหมดณตรงนี้นะณตรงนี้ นะครับ บริเวณเนี้ยทั้งหมดเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ ชุดนั้นนะครับโต๊ะทำงานต่างๆไฟแสงสว่างทั้งหมด นะครับ แล้วก็ในห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนผมนะ ห้องนอนผมนะ ในห้องนอน ทั้งหมดทั้งห้องเลยเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์12 โวลต์ชุดนี้นะครับณตอนนี้นะเพราะว่าผมจ่ายไฟออกมาแล้วนะครับ ในห้องนอนทั้งหมดในห้องนอนมีทีวี นะทีวี40 นิ้วมีแอร์เคลื่อนที่ 6,000 BTU มี ชาร์จมือถือมีเครื่องเล่น หนัง home theater นะ เครื่องเล่น Blu-ray อะไรต่างๆเนี่ย ก็ใช้งานปกตินะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีนี่นะฮะปลั๊กนี้ ตัวนี้เส้นนี้เดินไปหลังบ้านนะฮะเครื่องซักผ้า13 กิโล เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับเดินไปหลังบ้านนะปลั๊กนี้นะ นี่เดินไปจริงๆนะเดินไปนี่ นะครับ นี่สายไฟเส้นนี้ เนี่ยขึ้นไปนู่นแหละไปหลังบ้านเพื่อใช้เครื่องซักผ้าแล้วก็ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ250 วัตต์แต่ว่ามันกินไฟจริงๆอยู่ที่ประมาณ500กว่าเลยนะ แต่สเปคมันเขียน250 วัตต์ เวลาใช้งานจริงกิน500กว่านะที่ใช้งานอยู่ปลั๊กนี้นะครับ ไอ้ปลั๊ก ไอ้สายนี้เดินเข้าห้อง ใช่หรือเปล่าใช่ดิอันนี้เดินเข้าห้องสายนี้เดินเข้าห้องเหมือนกันอันนี้เป็นเฉพาะแอร์อย่างเดียวนะแอร์เคลื่อนที่อย่างเดียวอันนี้เดินเข้าไปใช้ระบบไฟต่างๆในห้องนอนนะครับ อันนี้ใช้งานจริงนะระบบ12โวลต์ใช้มาประมาณ1เดือนแล้วโดยเฉลี่ยแล้ว นะครับระบบ12โวลต์จะได้ไฟอยู่ราวๆวันละ2หน่วยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันมีให้ใช้งานแค่2หน่วยนะฮะ แบตเตอรี่มีให้ใช้งานแค่2หน่วยก็คือ หมดก็หมดก็หมดไปนะฮะหมดระบบก็สลับไปใช้ไฟฟ้าเพราะว่ามี ATS เนี่ยผมใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะทดสอบมาประมาณเดือนแล้วนี่นะฮะถ้าวันไหนแดดดีๆเนี่ยประมาณเนี้ย 1.8 1.8 อันนี้คือแดดไม่ค่อยมีนะถ้าแดดดีเต็มวันก็ได้ประมาณเนี้ย2หน่วยนะฮะ2หน่วย แต่ว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผมเพิ่งเอามาได้ประมาณ10วันนะครับเนี่ยประมาณแดดดีๆแต่การใช้งานเนี่ยผมเริ่มมาตั้งแต่วันที่1แล้วใช้บ้างไม่ใช้บ้างช่วงนั้นก็ มันจะมีใช้วันละหน่อยเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ มัน ใช้ไฟฟ้าชาร์จนะครับผมก็ลองใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างแล้วก็มาเนี่ยจนเต็มเดือนเนี่ยนะครับก็ ใช้ได้ไปประมาณ30กว่าหน่วยนะ ประมาณเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเดือนนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะได้ถึง60หน่วยนะฮะโดยเฉลี่ยแล้ววันละ2หน่วย อาจจะประมาณเดือนละ50ถึง60หน่วยนะเพราะว่าเดือนนี้ มีแผงโซลาร์เซลล์ ชาร์จเต็มเดือนนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เพิ่งเอามานะฮะก็เลยได้ไฟน้อยใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ แต่เดือนนี้ก็คือจะใช้งานตลอดนะ กับชุด12โวลต์ อินเวอร์เตอร์ 1,500 วัตต์นะต่อเนื่อง peak ก็ 6,000 วัตต์ตามสเปคของเขานะ peak 6,000 วัตต์แต่ ใช้งานจริงได้ 1,500 วัตต์ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆ run แบบ ต่อเนื่อง 1,500 วัตต์ผมว่าก็คงไม่ไหวหรอกนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ600 วัตต์ 700 วัตต์ต่อเนื่องนะตอนแอร์ทำงานเนี่ยประมาณสัก เปิดแอร์ใหม่ๆเนี่ยประมาณสัก20นาทีนะกว่าแอร์จะตัดเนี่ยสบายความร้อนอยู่ที่ ราวๆ40องศานะ เพราะว่า ตัวอินเวอร์เตอร์สเปคออกแบบมาถ้ามีโหลดหนักๆพัดลมมันจะทำงานรอบจัดเลยนะ ถ้ามีโหลดเบาๆพัดลมก็ทำงานแต่รอบจะเบานะครับโหลดประมาณสัก10แอมป์10กว่าแอมป์เนี่ย พัดลมก็ทำงานรอบเบาๆแต่ว่าถ้าโหลดหนักๆก็ ทำงานรอบจัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีโหลดอยู่หน่อยๆนะฮะ แต่ว่า มันดูจากมิเตอร์ตัวนี้ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันมีการชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้วยประมาณ 16 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์ AC มาติดตั้งตรงนี้แต่ยังสั่งมายังไม่ได้ติด แต่ตอนนี้ดูจากตรงนี้ได้นี่ครับผมก็ลืมไป ตัวนี้นะครับ มีโหลดอยู่ประมาณ 48 วัตต์ โหลดที่ใช้งานอยู่ตอนนี้นะก็มีแค่หลอดไฟแสงสว่างอย่างเดียวนะฮะไม่มีอะไร ระบบ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ พูดให้ฟังคลิปหน้าดีกว่าท่านใด อยากฟังว่าระบบ 12 โวลต์กับ 48 โวลต์แตกต่างกันยังไง เราควรจะใช้แบบไหนเดี๋ยวมาฟังคลิปหน้าดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพูดแล้วมันจะยาวเลยนะเอาไว้คลิปหน้าคลิปเดียวเลยนะเพราะว่าผมใช้งานมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผมใช้ 48 โวลต์มาตลอดนะครับ เพิ่งมาลองใช้ระบบ 12 โวลต์เนี่ย นะฮะก็เลยจะมาพูดถึงข้อดีข้อด้อยนะครับว่า ใช้ระบบไหน ดีกว่ากันหรือว่าควรที่จะใช้ระบบไหนนะฮะ เพื่อนๆที่ ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับจะได้เอาไว้เป็นข้อมูล อันนี้ผมใช้งานจริงนะฮะ ใช้งานจริงนะครับระบบ 48 โวลต์ ที่ผ่านมาที่เคยใช้งาน ระบบ 12 โวลต์ที่ใช้งานมาประมาณ 1 เดือนข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังในคลิปหน้าท่านใดอยากฟังคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวจะ มาพูดให้ฟัง ในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวนะที่ผมได้ทดลองใช้งานจริงนะครับ หลายๆท่านบอกว่า ระบบ 48 โวลต์ดีกว่ากินกระแสทางอินพุตน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะระบบ 12 โวลต์สูญเสียเยอะ กินกระแสทางอินพุตเยอะนะไปใช้ระบบที่มีแรงดันสูงดีกว่านะเดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังนะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไง เราควรที่จะใช้ระบบไหนดีนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้มือถือผมร้อนจีเลย frame rate ของวิดีโอกระตุกน่าดูเลยนะก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ